สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากครับในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับเราก็มีด้วยกัน 5 คู่ครับเริ่มจากพรีเมียร์ลีกนะครับเวลา 18 นาฬิกาครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คพบกับเชลซีครับสองทีมฟอร์มดีทั้งคู่นะครับต่างประสบชัยชนะอย่างต่อเนื่องมาด้วยกันนะครับโดยทางด้านนิวคาสเซิลล่าสุดเสมอไบรตันมา 1-1 ครับส่วนเชลซีนั้นล่าสุดเล่นกลางสัปดาห์ครับชนะเยอร์กาเดนมา 1-0 ครับในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมก็ไม่น่าจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของความสดนะครับแม้ว่าเชลซีจะเล่นเกมกลางสัปดาห์แต่ว่าก็ใช้ผู้เล่นที่ว่าอีกชุดหนึ่งเลยครับลงสนามนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วที่บ้านของทางด้านเชลซีครับเชลซีเฉือนชนะได้ 2-1 ครับแต่นิวคาสเซิลก็ชนะเชลซีเหมือนกันครับ 2-0 ในลีกคัพนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับก็ทำให้เกมนี้ก็ยังเชื่อว่านิวคาสเซิลทำได้ดีครับกับการเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะเชลซีไปได้ครับเกมนี้ครับ2-1นะครับคู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็สนุกนะครับบ้านใครบ้านมันครับตามสถิติแต่แมนยูในล่าสุดก็เพิ่งเข้าชิงครับในยูโรปาลีกครับชนะแอตเลติกบิลเบา 4-1 นะครับในเกมล่าสุดกลางสัปดาห์นะครับส่วนเวสต์แฮมล่าสุดเสมอกับสเปอร์มา 1-1 ครับเวสต์แฮม5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 3 และแพ้ 2 เกมนี้กลับเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูไนเต็ดก็ต้องหันกลับมาเก็บแต้มในลีกครั้งนึงครับเพื่อทำให้อันดับดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับในปีนี้ครับแล้วก็เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะเอาชนะทางด้านเวสต์แฮมได้ครับ2-1ครับในเกมนี้เหมือนกันคู่ที่3ครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับเจอกับคู่แข่งคริสตัลพาเลซครับเป็นลอนดอนดาร์บี้นะครับซึ่งสเปอร์ก็เข้ารอบชิงยูโรปาลีกเหมือนกันครับไปเจอแมนยูไนเต็ดนะครับพวกเขาเพิ่งชนะโบโดกลิมมา 2-0 ครับในช่วงกลางสัปดาห์ส่วนพาเลซนั้นเสมอกับฟอเรสต์มา 1-1 นะครับในเกมล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ได้พักมาเต็มที่ครับสำหรับคริสตัลพาเลซเจอกันเกมนี้ครับก็ถือว่าเจอในบ้านสเปอร์สเปอร์ได้เปรียบเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ต้องบอกว่าพาเลซปีนี้เป็นทีมอันตรายนะครับพวกเขาทำงานได้ถือว่าก้าวกระโดดมากๆเชื่อว่าเกมนี้สูสีครับและเกมน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ2-2ครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ครับลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์พบอาร์เซนอลนะครับลิเวอร์พูลนั้นผลงานล่าสุดไปแพ้เชลซีมา 3-1 ครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่พวกเขาก็เป็นแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้กลับมาฉลองแชมป์อย่างเป็นทางการการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆที่แอนฟิลด์ครับแล้วเจออาร์เซนอลครับที่มีคะแนนเป็นอันดับที่ 2 ด้วยนะครับซึ่งอาร์เซนอลเองก็ฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ดีเอาเลยครับแพ้มา 3 เกมติดนะครับทุกรายการเกมนี้ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลก็น่าจะยังไม่ฟื้นครับกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงช่วงกลางสัปดาห์นะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลเกมนี้ครับได้เล่นในบ้านได้ฉลองแชมป์เป็นทางการแล้วมีโอกาสที่จะเรียกว่าถล่มทีมว่าที่รองแชมป์อย่างอาร์เซนอลด้วยนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลไม่น่าจะพลาดครับและเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะอาร์เซนอลได้ครับ3-1ครับในเกมนี้คู่สุดท้ายครับเป็นเอลกลาซิโก้นะครับที่บาร์เซโลนาครับจะพบกับเรอัลมาดริดนะครับก็คู่นี้ครับบาร์ซ่าเล่นในบ้านครับเจอกับเรอัลมาดริดถือว่าก็ได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์แน่นอนครับแต่สถิติที่เจอกันในช่วงหลังครับต้องบอกว่าบาร์ซ่าก็ขี่มาดริดตลอดครับ4เกมหลังสุดเป็นบาร์ซ่าชนะมาดริดตลอดและเกมล่าสุดที่เจอกันในโกปาเดเรบาร์ซ่าก็เพิ่งต่อเวลาชนะเรอัลมาดริดมาได้ครับ3-2ครับแต่เชื่อว่าเกมนี้ในเวลานั้นก็น่าจะสูสีครับสวนกันไปสวนกันมาครับทั้ง2ทีมมีเกมรุกที่ดีทั้งคู่ครับ90นาทีในเกมนี้ครับก็เชื่อว่าน่าจะจบด้วยการเสมอกัน2-2ครับและนี่คือทรรศนะของฟุตบอลในวันนี้ครับ